ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับยาสายฝนพรำๆนะครับนะวันนี้เย็นนี้นะครับนะลุงพาหลงก็มีเรื่องเล่าจะมาบอกนะครับกับ เพื่อนๆ ที่รับฟังรับชมกันด้วยกันแล้วก็สายเหม็นนะครับระวังนะสายเหม็นฟังให้ดีนะครับนะคุณนะระวังให้ดี นะครับนะ นี่มันจะมาเล่าให้ฟังนะครับนะ การที่ส่งเสบียงให้เหม็นหรือว่าส่งข้อมูลให้เหม็นนะครับนะ คุณระวังให้ดีนะคุณมี โทษนะ มันมีมาตราหนึ่งนะครับนะคุณฟังให้ดีนะครับนะ เบาๆก็15 ปีนะครับนะ ถ้าหนักคุณ ฟังให้ดีนะครับนะครับมีมาตราหนึ่งนะครับนะ สายเหม็นทั้งหลาย นะครับนะ มาตรา122นะครับมาตรานี้คือว่ามันสำคัญมากในยุค สภาวะ มีข้อขัดแย้งนะครับนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอ่านไม่คล่องนะครับนะอ่านไม่คล่องเพราะว่าผมไม่ใช่นักกฎหมายนะครับนะแล้วก็เรามาฟังกันเลยนะครับนะมาตรา122นะครับนะ ผู้ใดกระทำการใดๆ เพื่อ อุปการะแก่ การดำเนินการ รบหรือ การตักเตรียมการรบของข้าศึกนะครับนะ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5 ปีถึง15 ปีนะครับนะ นะครับ ถ้าการอุปการะนั้น เป็นการนะครับนะ หลายๆครั้งที่เห็นก็เป็นการอยู่นะ แล้วก็1นะครับมาแล้วนะครับนะ ทำให้ป้อม ค่าย สนามบิน ยานรบนะครับ ยานพาหนะ ทางคมนาคมสิ่งที่ ใช้ในการสื่อสารยุทธภัณฑ์ เสบียงอาหารอู่เรือ อาคารหรือสิ่งอื่นใดสำหรับ ใช้เพื่อการสงครามนะครับนะใช้การไม่ได้ คือถูก ฝ่ายตรงข้ามเนี้ยมาทำลายนะครับนะเนื่องจาก มีคนแจ้งข่าวหรือว่ามาจุดเอาไว้นะครับนะให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นทราบนะครับนะระวังให้ดีนะครับนะ ใช้การไม่ได้ หรือตก ไปอยู่ในเงื้อมือของข้าศึก นะ 2ยุยงทหารให้ละเลยการกระทำการตามหน้าที่ ก่อการ เริ่มหนี ราชการหรือ ละเมิดวินัยนะครับนะ แต่ทหารไทยคงไม่มีแน่นอนนะครับนะการละเมิดวินัยการทิ้งราชการนะไม่มีนะครับนะในสภาวะแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับนะ 3การทำโจรกรรม นำหรือ แนะแนวทาง ให้ข้าศึกหรือ การกระทำ ประการอื่นใดให้ข้าศึกได้เปรียบในการรบ ผู้กระทำต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับนะสายเหม็นทั้งหลาย ระวังตัวให้ดีนะครับนะ จบงานนี้ผมว่า คุณเจอแน่นะครับ สวัสดีครับ